มันจะมี2สีนะมีสีดำ ล้วนๆอันนี้อัตราส่วน1:1นะครับยาวมากๆนะครับผมยาวสุดๆนะครับนี่ เทียบกับตัวนี้ยาวสุดๆเลยแล้วก็มันก็ทำอย่างนี้ได้เวลาเราจับข้างบนใช่ไหมฮะเราจับข้างบนเนี้ย พอชัก ไม่ได้แล้วก็ยิง เป็นคัดปลอกกระสุนครับกระสุนโฟมปลอกกระสุนเนี่ยมัน จะเป็นอย่างนี้นะครับผมกระสุนโฟมก็จะเป็นขนาดมาตรฐานนะครับแต่มันจะเป็นกระสุนสั้นหน่อยนึง คือมันเป็นขนาดปกติอ่ะมันจะมีอีกขนาดหนึ่งคือยาวกว่านี้อันนั้นใช้ไม่ได้นะครับมันจะเป็นขนาดไซส์นี้นะครับผม ก็ใส่เข้าไปปึ๊บแค่นี้นะครับปืนเนี่ยสามารถใส่กระสุนได้5นัดนะครับผมอันนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับผมปึ๊บแล้วก็ดันเข้าไปหนึ่งทีก่อนจึ๊บ แล้วก็นี่ครับ นี่นะครับจะเป็นแบบ จอห์นวิกก็ได้ปึ๊บแล้วก็ดันลงไปในรูครับ ดันลงไปให้มิดนะครับปึ๊บนี่ ดันให้ถูกนะครับอันนี้คืออันกระสุนโฟมผ่านแป้งหน้านะครับ นี่แค่นี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะยิงได้เลย การยิงเนี่ยมันไม่ได้เป็นปืนที่แรงแต่มันเป็นปืนที่เท่แล้วก็สวยนะครับงานเนี่ยดีมากๆนะครับเป็นไนลอนเกือบจะทุกส่วนเลยนะครับผมตัวยางตัวนี้เป็นยางนะครับ เนี่ยตัวด้านท้ายตัวนี้มี2สีมาดูลายไม้บ้างนะครับลายไม้ก็สวยเหมือนกันนะครับผมนี่ลายไม้นะครับ ไม้มันค่อนข้างทำเหมือนอยู่นะครับผมอาจจะเห็นรอยประกบนิดนึงนะครับแต่ว่าลายมันสวยแล้วก็ไอ้ศูนย์ตรงเนี้ย มันสามารถปรับได้ เนี่ยเขาบอกไขแล้วก็เอาขึ้นนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยครับงานค่อนข้างโอเคเลยตรงนี้นี่เป็นโลหะนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยชุดตรงเนี้ย สองข้าง ก็เป็นโลหะเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นไอ้ด้ามชักนี้ไม่ใช่ไม้นะครับมันเป็น ตัวพลาสติกนี่แหละแต่ว่ามันทำลายสวย นะครับตัวนี้นี่ให้ดูนะฮะ นะครับผมก็ดึงมาปุ๊บ อันนี้คือเราชักช้านะถ้าชักเร็วมันก็จะดีดฟุ้งออกมาเลยฮะ แล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่งคือวิธีการชักแบบที่ทำให้ดูเมื่อกี้ นะครับ นี่ใส่เข้าไปก่อน อันนี้ ปึ๊บ ปลอกกระสุนมันก็จะเด้งออกมาได้ นะครับผมก็เป็นอีกอันหนึ่งที่มันก็เท่นะมันเท่เลยแหละนะครับผมแต่มันไม่ได้ยิงแรงอะไรหรอกแต่ว่ามันเหมาะกับการเอาไว้แบบโชว์สวยคือสวยเลยครับผมวางไว้ยังสวยเลย ถือว่ายังเฮ้ยเหมือนนะเนี่ยครับเหมือนนะ รางนี้เป็นราง20มิลครับสามารถใส่อุปกรณ์แต่งอย่างอื่นนะครับตัวเนี้ยใส่ scope ใส่อะไรก็ได้ใส่ dot ใส่อะไรก็ได้ครับผมตัวนี้ ไม่มีปัญหานะครับเราจะใส่ได้แค่4นัดนะครับสมมุติเราใส่เข้าไปก่อนนะ1 2 3 4แล้วมันจะดันได้ไม่ได้แล้วครับผมเนี่ยมันจะดันไม่ได้แล้ว นะครับเราต้อง ชักก่อนหนึ่งที เพื่อให้ลูกมันเข้าไป ในชุดตรงนี้ก่อนหรือจะชักแล้วก็ใส่ลูกเข้าไปก่อนแล้วค่อยมาใส่ด้านตรงนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้ครับ ครับ นะครับผม ไอ้กระสุนตรงเนี้ยนะครับถ้ามันยิงแล้วมันติดหรืออะไรเงี้ยคือบีบกระสุนหน่อยนะครับคือบางทีมันแน่นไปนะมันเป่าลมไม่ออกนะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนหรือเอาอะไรฉีดให้มันลื่นๆนิดนึงนะครับผมมันก็จะช่วยได้คือมันไม่ได้เป็นปืนที่ยิงไกลแต่มันเป็นปืนที่โคตรเท่นะครับผม เนี่ย แต่อย่างนี้ก็ได้ใส่วางไว้นะครับใส่ไปปุ๊บเนี่ยวางไว้เฉยๆก็ดึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าไปละ ก็อย่างนี้โหลดปุ๊บนี่นะครับผม ไอโหลดแบบจอห์นวิกอะไรนั่นคือผมทำไม่ถนัดนะอย่างจอห์นวิกนี่เขาเลี้ยงไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยต้องเลี้ยงไว้ดีๆอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ใส่ปั๊บ เล็ง นี่ นะครับแต่ว่า มันต้องไปฝึกให้มันเร็วกว่านี้อันนี้ไม่ค่อยถนัดนะครับผมประมาณนั้นนะครับผม นะครับสวยเลยนะครับเหมาะกับการไว้แขวนโชว์หรือไว้ยิงเล่นก็ได้ ตัวนี้นี่ มันแรงชักมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับถ้าพูดถึงนะไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเด็กชักได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือมันยาวครับผมเด็กอาจจะชักไม่ได้ก็ได้นะถ้าผู้ปกครองซื้อไปให้ลูกเล่นแต่ถ้าผู้ปกครองไปเล่นกับลูกกันเนี่ยได้แน่นอน <laughs> นะครับอ๋ออีกจุดหนึ่งนะครับลืมบอกมันมีล็อกไกด้วยครับผมกดลงไป นี่ครับผมมันจะล็อกไกแล้วก็ดันขึ้นมาอีกด้านหนึ่ง ปึ๊บเนี่ยครับตรงนี้มันจะจมได้เนี่ยดัน แล้วก็ดันอีกข้างหนึ่งมันก็จะกดไกได้อย่างนี้นะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเป็นพวกกระสุนโฟมอะไรอีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ